ไทยกำลังกลายเป็นขั้วใหม่ของโลกหรือไม่ ภายใต้แรงกดดันมหาอำนาจ ถ้าเราย้อนมองเวทีโลกในวันนี้ โลกไม่ได้แบ่งขั้วชัดเจนเหมือนยุคสงครามเย็นอีกต่อไป แต่กำลังเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า โลกหลายขั้วที่ไม่มีใครคุมเกมได้คนเดียว และท่ามกลางแรงดึงแรงบีบจากมหาอำนาจ ชื่อของประเทศไทยกำลังถูกพูดถึงอย่างเงียบๆแต่จริงจัง เมื่อวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวถึงไทยว่า เป็นประเทศที่แข็งแกร่งภายใต้แรงกดดันของสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ และไม่ใช่คำชมเพื่อมารยาททางการทูต ในโลกของภูมิรัฐศาสตร์คำพูดของผู้นำมหาอำนาจเท่ากับสัญญาณ สัญญาณที่บอกว่า ไทยไม่ใช่ประเทศเล็กที่ถูกดึงไปตามเกมของใครง่ายๆอีกแล้ว วันนี้หลายประเทศเลือกทางเดียวชัดเจน บางประเทศเอนเข้าหาสหรัฐ บางประเทศยืนอยู่หลังจีน บางประเทศใช้ทหารเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจ แต่ไทยเลือกทางที่ยากกว่า คือไม่เลือกข้างแบบสุดโต่ง ไม่ขยายบทบาททหารเพื่อแสดงพลัง และไม่เผาอนาคตด้วยการเป็นหมากในเกมใคร สิ่งนี้ในอดีตอาจถูกมองว่าไม่ชัดเจน แต่ในโลกวันนี้มันกลับกลายเป็นแต้มต่อเชิงยุทธศาสตร์ ถ้าเรามองให้ลึก ไทยไม่ได้สร้างอิทธิพลด้วยฐานทัพ กองกำลัง การคุกคาม แต่ใช้ความนิ่ง ความต่อเนื่องของนโยบาย ความเป็นประเทศที่คุยกับทุกฝ่ายได้จริง ไทยยังค้าขายกับจีน ยังร่วมมือกับสหรัฐ ยังเปิดพื้นที่ให้ยุโรป ยังไม่ปิดประตูรัสเซีย และยังยืนอยู่ในอาเซียนอย่างมั่นคง นี่คือสิ่งที่โลกเรียกว่า Soft power เชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่ภาพยนตร์ ไม่ใช่อาหาร แต่คือความไว้วางใจ ลองมองรอบตัวเรา หลายประเทศเมื่อเจอแรงกดดัน คำตอบแรกคือ เพิ่มบทบาทกองทัพ แต่ไทยเลือกอีกทาง คือให้ทหารทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ใช่กำหนดทิศทางประเทศ นี่คือจุดที่ทำให้มหาอำนาจมองไทยต่างออกไป เพราะไทยไม่ใช่ประเทศที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่ตัดสินใจด้วยต้นทุนระยะยาว คำว่าขั้วใหม่ของโลกไม่จำเป็นต้องหมายถึง มหาอำนาจทางทหาร หรือประเทศที่ท้าทายใครตรงๆ แต่หมายถึงประเทศที่ทุกฝ่ายจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ไว้ และวันนี้ไทยกำลังเข้าใกล้จุดนั้นอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะไทยดัง แต่เพราะไทยคาดเดาได้ และในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน ประเทศที่คาดเดาได้มีค่ามาก ทำไมมหาอำนาจถึงเริ่มจับตาไทยจริงจัง เพราะไทยอยู่ในจุดตัดของเส้นทางเศรษฐกิจอาเซียน จีน สหรัฐ อินโดแปซิฟิก และการเมืองพลังงานในอนาคต ไทยไม่ต้องยกธง ไม่ต้องประกาศบทบาท แต่การไม่ล้ม ไม่เอน ไม่แตก ในช่วงที่โลกปั่นป่วน นั่นคืออำนาจในตัวมันเอง ในวันที่โลกเต็มไปด้วย เสียงปะทะ สงคราม การข่มขู่ ไทยเลือกใช้ สติ บวกความนิ่ง บวกความต่อเนื่อง นี่อาจไม่หวือหวา ไม่เป็นข่าวใหญ่ทุกวัน แต่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้นำระดับโลก เริ่มพูดถึงไทยในเชิงยุทธศาสตร์ ดังนั้นคำถามที่ว่า ไทยกำลังกลายเป็นขั้วใหม่ของโลกหรือไม่ คำตอบอาจไม่ใช่ ใช่แบบมหาอำนาจ แต่คือ ใช่ในฐานะประเทศสมดุลที่โลกขาดไม่ได้ ไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะอาวุธ แต่มีน้ำหนักเพราะไม่ใช้อาวุธเป็นคำตอบ และในโลกที่กำลังแตกออกเป็นหลายขั้ว ประเทศที่ยืนได้ด้วยสติ อาจเป็นขั้วที่มั่นคงที่สุด ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ